มื้อนี้ตอนเช้าอากาศหนาวคักเนาะจ้าพี่น้องตื่นขึ้นมามีแต่หมอกปกคลุมไปหมดเลยแม่จ้ามืดตึ๊ดตื้อไปหมดเลยจ้าพี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่ที่สิบเอ็ด สิบสององศาเนาะจ้าหมอกมันสิเป็นคือจั่งพวกละอองน้ำพวกหยังเด้จ้าพี่น้องมันก็สิซุ่มเหมยไปหมดเลยเนาะ เจ็ดโมงครึ่งก็ยังเบิ่งมืดๆอยู่เนาะจ้าน้องก้าวก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนคุณสามีก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้าออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงพู้นล่ะจ้า มืดจนว่าเหลียวบ่เห็นภูเขาเลยจ้าพี่น้องปกติหลังบ้านตรงนั้นสิเป็นภูเขานะจ้าพอสายมาออกแหน่หมอกก็เริ่มสิจางอยู่กับน้องมิกกี้ก็สิไปส่งฝรั่งน้อยอนุบาลหมีน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องประมาณแปดโมงครึ่งอยู่ก็ออกจากบ้านกับน้องมิกกี้เนาะจ้าก็ปั่นจักรยานนี่แหละจ้าพี่น้องขึ้นเขาไปส่งอนุบาลหมีน้อยจ้า ปั่นขึ้นมาตรงทางหน้าทางเขาก็สิเป็นตรงนี้สิเป็นสนามเด็กเล่นเนาะจ้าก็สิย่างเข้าไปในซอยน้อยๆก็ไปโรงเรียนเนาะจ้า ไปส่งนักเรียนแล้วอยู่กับปั่นจักรยานลงมาก็ว่าสิไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเป็นมีความรู้สึกอยากกินแกงหน่อไม้สดร้อนๆแม่จ้าพี่น้องคิดพ้อแกงหน่อไม้อีแม่เลาเฮ็ดให้กินสมัยอยู่เมืองไทยเนาะจ้า แกงหน่อไม้ร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆตำแจ่วพริกดิบเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งควันออกปากพู้นเด้จ้าอยู่ก็มาสปาซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ามาเบิ่งผัก มาเห็น radish กำน้อยๆเหี่ยวๆนะจ้าพี่น้องประมาณจักบาทสามสิบสี่สิบบาทนี่ล่ะจ้า เบิ่งผักเบิ่งผลไม้ช่วงเช้าๆนี่สิบ่ค่อยมีคนดอกจ้ามาเห็นบักกอกอันนี้บักกอกลดราคาอยู่ก็เอาไปสองกระปุกนะจ้า ก็อากาศแบบนี้เลยจ้าคนก็ออกมาใช้ชีวิตปกติจ้าพี่น้องย่างมาซื้อของปั่นจักรยานมาซื้อของ ประมาณเก้าโมงเกือบสิบโมงอยู่ก็มาฮอดบ้านก็สิแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องหลังจากมาฮอดบ้านแล้วก็สิพาคุณเธอสองตัวลูกสาวน้องจิงกับกายามาย่างเล่นก็เอาถุงมาเก็บขี้หมานำจ้าพี่น้อง ถังขยะสาธารณะก็สิมีแต่แบบนี้น้อยๆจ้ะบ่มีถังใหญ่ๆคือบ้านเฮาเด้จ้าเก็บขี้หมาแล้วก็ทิ้งลงถังขยะจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีสุภูสุขคนนะจ้า อยู่พาหมาไปย่างแล้ววันนี้อยู่สิมาเฮ็ดกับข้าวจ้า สายจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่เซ็ตผัดเต้าหู้ใส่อัน หน่อไม้กระป๋องนะจ้าพี่น้องหน่อไม้ แล้วก็อยู่สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่กับเห็ดอยู่ในเห็ดกระป๋องมากระป๋องหนึ่งจ้าพี่น้อง ต้องฟาวเห็ดนะจ้าแต่ว่าอยู่บ่มีใบยานางเดี๋ยวอยู่สิให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่ใส่ใบหยังแทนใบยานางนะจ้าเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวเที่ยงนำกันจ้ามื้อนี้โอ้ยนาฬิกากระชากมื้อนี้อยู่สิไปรับน้องมิกกี้ข้างบนนะจ้าเที่ยงยี่สิบเดี๋ยวตอนแรกอยู่สิผัดเต้าหู้ก่อนนะจ้า อันนี้เป็นเต้าหู้ดำนะจ้า เฮาก็สิซอยๆ ซอยเต้าหู้แล้วก็เอาไปผัดแล้วก็ ใส่กับหน่อไม้อันนี้นะจ้าสิผัดคล้ายๆผัดกะเพราจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดนำกันจ้า
เมนูแรกอยู่สิเฮ็ดผัดเต้าหู้ใส่กับหน่อไม้เนาะจ้าหน่อไม้ก็คือจั่งหน่อไม้ต้มแล้วเอาแช่ในน้ำซื่อๆแหมจ้ามันก็เป็นหน่อไม้รสจืดเราก็เอามาเฮ็ดอาหารได้เลยนะจ้าแล้วก็อยู่สิอุ่นข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง อยู่กับผัดเต้าหู้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ตำพริกกระเทียมเอาลงไปผัดแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้แล้วก็หัวหอมใหญ่เนาะจ้าก็ผัดให้เข้ากันกับปรุงรสธรรมดาซอสนั้นซอสนี้ก็ใส่ลงไปจ้าก็ผัดสไตล์คล้ายๆผัดกะเพราแล้วจ้าเพียงแต่อยู่บ่มีใบกะเพรามาใส่แล้วจ้าพี่น้องผัดแล้วแล้วก็เตรียมจัดใส่จานไว้จ้าพี่น้องเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของคุณสามีนะจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูต่อไปเราก็สิเฮ็ดสลัดอยู่ก็ได้มะเขือเทศกับอ่าแตงกวานะจ้าพี่น้อง ก็เอามาซอยๆแล้วก็เฮ็ดน้ำสลัดเองจ้า เมนูประจำวันที่ขาดบ่ได้ก็คือสลัดอะจ้าพี่น้องข้าวเหนียวก็สุกแล้วจ้าบัดนี้เราก็สิมาแกงหน่อไม้จ้ามันบ่มีใบยานางอยู่ก็สิใส่ใบมังโกนี่เนาะจ้าที่อยู่ในสวนอยู่มันทันตายเนาะจ้าพี่น้องก็เหลือสองสามต้นอยู่เราก็สิเอามาล้างน้ำนะจ้าพี่น้องแล้วก็คั้น คือใบยานางนี่ล่ะจ้า ก็อาจสิบ่เขียวคือใบยานางแต่มันก็ทดแทนกันได้จ้าพี่น้องพอคั้นแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำนะจ้าพอได้น้ำแล้วก็สิสีประมาณนี้ เราก็สิเอาไปเฮ็ดต้มจ้าบัดนี้ก็สิใส่เฮ็ดคือแกงหน่อไม้เราก็สิตำข้าวเบื่อกับบักพริกแล้วอยู่ก็สิไปใส่ ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะจ้าพี่น้องแล้วอยู่ก็สิใส่คนอร์ก้อนลงไปก้อนหนึ่งแล้วก็ใส่หน่อไม้ใส่ซุกินี่เนาะจ้าแล้วก็ใส่เห็ดกระป๋องเนาะจ้าอยู่ก็สิใส่ลงไปจ้า ก็ต้มทุกอย่างจนเดือดก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาร้า อยู่ก็สิใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ้าพี่น้องพอสุกทุกอย่างก็ใส่บักพริกใส่หัวใส่อ่าใบหอมลงไปเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ใส่ด้วยใบผักอีตู่ที่อยู่ไปเก็บอยู่ในสวนเมื่อกี้เนาะจ้ากลิ่นหอมคักจ้ากลิ่นปลาแดกกับกลิ่นผักอีตู่แม่จ้าพี่น้องผักอีตู่มีอยู่ต้นเดียวใน บ้านผักอยู่หมดแล้วจ้าหน้าตาก็ใกล้เคียงอยู่เด้จ้า สีสันอาจสิบ่เข้มข้นแต่ก็แซ่บแก้ขัดได้จ้ารสชาติคล้ายๆของอีแม่เฮ็ดอยู่เมืองไทยเลยจ้าพี่น้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้า เฮ็ดกับข้าวแนวกินทุกอย่างแล้วเรียบร้อยอยู่ก็ปั่นจักรยานขึ้นไปหาฝรั่งน้อยจ้าฝรั่งน้อยก็นั่งรถบัสมาจากโรงเรียนคุณครูก็พาเด็กน้อยนักเรียนมาส่งนะจ้า ท่าอยู่แป๊บหนึ่งรถบัสก็มาแล้วจ้านักเรียนกับครูก็พากันมาน้องมิกกี้ไปโรงเรียนบ่ได้เสียเงินเด้อจ้าแล้วก็บ่ได้เสียค่ารถบัสนำลงรถได้เพิ่นก็แล่นขึ้นรถแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ลงรถได้มาเว้าให้แม่ฟังว่ามื้อนี้น้องมิกกี้กินอั่นห่อข้าวที่แม่ห่อให้กินหมดเลยว่าซั้นจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิเล่นนั่นเล่นนี่แหน่ล่ะจ้าไปโรงเรียนก็ได้อิหยังใหม่ใหม่มาซุมื้อเนาะจ้า บ่ค่อยอยากให้แม่ถ่ายรูปแล้วเนาะจ้าช่วงนี้ ก็เสื้อผ้าก็สิเลอะหมดล่ะจ้าเพราะว่าเล่นข้างนอกตลอดเนาะจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นหิวข้าว
สวัสดีครับมิกกี้ครับ
วันนี้หนูไปโรงเรียนไหมบอกพี่ๆสิลูก
กี้ครับ ครับ ไป
หนาวไหมที่โรงเรียนหนาวไหมบอกพี่ๆสิหนาวไหมลูก
ครับ
หนาวเหรอลูก
ครับ
อืม
ครับมะนาว
มันหนาว
มะนาว
แล้ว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 หนูวันนี้หนูกินข้าวหมดไหมเยาเซอร์กินหมดไหม
มะนาว ครับ Aber eigentlich noch drin.
เหลืออีกอันนึงข้างในเหรอลูกอืมแล้วหนูกินอะไรบ้างลูก
Ja.
มีอะไรเยาเซอร์บอกพี่ๆสิหนูห่อข้าวกับอะไร
Äh, Äpfel, äh, Toastbrot und, und
อะไรคะ
ähm, Mais.
คุณไม้เหรอลูกอืม
Ja, Mais auch.
อร่อยไหมคะ
Ja,
อร่อยทุก อย่างไหมลูก
das war's. Ja, das war's ja.
Sehr gut คิดถึงมากๆก่อน อืมชื่นใจจัง
Mm. <laughs>
กินข้าวกินน้ำแล้วพี่กับน้องน้องกาวกับน้องมิกกี้ก็พากันเล่นอยู่หน้าบ้านนะจ้าบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะจ้าพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ถามอยู่เรื่องงานอยู่ประเทศออสเตรียเนาะจ้างานสวนงานหยังอยู่คิดว่ามันคงบ่มีงานสวนเนาะจ้าพี่น้องอยู่ก็บ่เห็นเพิ่นมาเฮ็ดงานสวนกันเด้อยู่ออสเตรียเพราะว่าช่วงนี้ฤดูหนาว Winter คงสิเฮ็ดงานสวนบ่ได้เนาะจ้า ถ้าจะเฮ็ดงานอยู่ก็แนะนำให้ไปกรมแรงงานนะจ้าไปให้มันถูกต้องเฮาสิบ่ได้เสียลูกคนสิบ่ได้เสียเงินฟรีนะจ้าสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อครีมนะจ๊ะครีมชื่อว่ายี่ห้อ The Best นะจ๊ะเป็นสินค้าไทยของไทยนะจ๊ะพี่น้องอยู่จัดส่งให้ครบทุกบ้านทุกมือตามออเดอร์นะจ๊ะขอบคุณทุกๆคนค่ะ